สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมไปเลาะเที่ยวทุ่งกันนะครับ ไป เบิ่งการ ขุดลอกคลองน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตชลประทานนะครับ อยู่พู้ล่ะครับแถว ตำบล แห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปเบิ่งกันครับช่วงนี้ครับช่วง เดือน นี่แหละครับเดือนกุมภามีนานี่แหละครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละ ทางรัฐบาลเพิ่นก็ได้มีโครงการขุดลอกคลองน้ำ นะครับเพื่อให้ น้ำได้ไหลได้ดีขึ้นคล่องขึ้นนะครับเพื่อ ส่งมาให้พี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับได้เฮ็ดนาปังกันนะครับ ซึ่ง หน้าผมเองนะครับก็อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานนะครับ เมื่อนี้ได้ทราบข่าวว่าทาง โครงการนะครับเพิ่นกำลังดำเนินการขุดลอกคูคลองอยู่นะครับก็เลย มีโอกาสนะครับวันหยุดก็เลย ออกมา เลาะเบิงหน้าจักหน่อยนะครับ ก็เลยตามไปเบิงครับว่าเออ การขุดลอกคูคลองส่งน้ำเนี่ยเพิ่น เริ่มมาจากไสแน่นะครับ ผมก็เลยตามไปเบิ่งครับ ก็ได้เห็นบรรยากาศ ภายในพื้นที่ เขตชลประทานเนี่ยนะครับของพ่อแม่พี่น้อง นาชาวตำบลแห่ใต้เนี่ยนะครับก็ได้เห็นการขุดลอกคูคลอง สวยงามทีเดียวครับแล้วก็ได้เห็นต้นเขานะครับเขาหน้าปังนะครับ กำลังเจริญเติบโตเขียวงามเลยทีเดียวเบิ่งที่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับเขากำลังเจริญเติบโตกำลังงอกงามเขียวนะครับเป็นตาหนาดีอกดีใจ นำพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้ามีน้ำนะครับเกษตรกรก็ได้เฮ็ดนาปังนะครับ ได้ปลูกผักนะครับ อนอกจากนั้นนะครับก็ได้ เลี้ยงปลานะครับเฮ็ดประมงนะครับก็คือการเลี้ยงปลาเพาะพันธุ์ปลานะครับเพาะลูกปลาขายนะครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ชุมชนท้องถิ่นนะครับก็เป็นตาสะออนอยู่เลยครับถ้ามันมีน้ำมาจังสี่นะครับ ต้นน้ำนั่นก็มาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับในเขตพื้นที่ทาง อำเภอโกสุมเนี่ยนะครับก็ได้น้ำมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับส่งมานะครับให้พี่น้องได้ เฮ็ด ทำมาหากินกันนะครับปลูกข้าวนาปังเลี้ยงปลานะครับเพาะพันธุ์ปลาขายนะครับสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้ มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับประชาชนอยู่ดีมีสุขนะครับ อ่านะครับ ผมก็นำไป นะครับ ว่าโอ้คลองจังไดมางามแท้คลองส่งน้ำจังไดมางามแท้นะครับผู้ใดเป็นผู้ขุดน้อนะครับก็เลยนำไปนะครับจนไปเห็นผู้ละครับผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับก็คือ รถขุดนะครับเพิ่นกำลังตักดินขุดลอกคูคลองขยายคลอง อ่าขยายคลองน้ำนะครับให้มันใหญ่ขึ้นลึกขึ้นนะครับน้ำไหลได้สะดวกนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ดินที่ขุดขึ้นมานะครับก็เอามา ถมนะครับเฮ็ดเฮ็ดให้เป็นถนนหนทางนะครับให้รถได้ เที่ยวนะครับขนพืชผลทางการเกษตรได้ดีขึ้นนะครับก็นับได้ว่า โครงการนี้นะครับสร้างความเจริญ ให้กับ ชุมชนให้กับพี่น้องได้อยู่ดีกินกินดีโดยแท้จริงนะครับ กะ มื้อนี้นะครับ กะหวังว่า พ่อแม่พี่น้องนะครับจะได้พบพ้อกับบรรยากาศที่สดชื่นนะครับบรรยากาศดีครับอากาศสดชื่นดีนะครับ ก็อยากขอเชิญชวนนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางอื่นนะครับหากมีโอกาสก็แวะ มาเลาะมาเที่ยวเบิ่งชมกันนะครับพื้นที่เขตชลประทานนะครับ ที่ มีการปรับปรุงพัฒนา นะครับ อำนวยความสะดวก ต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับมื้อนี้ผมก็เลยอยากจะนำเสนอบรรยากาศที่ดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมเบิ่งนะครับ ก็หวังว่าสิถืออกถือใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็คือสิหมดเวลาแล้วนะครับ อ่าผมก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ